เอายังเมียข้าอยู่ไหนดูเอาเมียข้ามาไม่ เอ้ยเอาแม่มาเลยครับ อะไรครับ อ๋อ ไอ้ไอ้มิ้นมายังนะแม่ มิ้นมายัง
ความโหแล้วนะ
เขาจะเอาดาบข้ามา
โอ้
ไม่เห็นมันก็ทีเลยเดี๋ยวไปหา
ย่า
ข้าก็จะเอาดาบมาเหมือนกัน
เอาแล้ว
คำนี้ตาย
เฮ้ยทำ
พูดตายแล้วลูก
แต่ทำไม่ตายแต่ทำไม่ตาย ทำไม่ตายถ่ายหน้าถ่ายหน้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยเลือดออกเลยอ่ะ เร็ว
เอาที่ถ่ายแล้ว
ยักษ์ว่ะ
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
แต่แค่นี้ไม่มีบัตรเลยครับ
มันได้ไหมนะ
อย่า
เอานาคาขึ้นไฟดิ นาคาขึ้นไฟพี่ต้า ข้าเลือดออกแล้ว
เอ้ยไอ้บาดแผลแล้วยอมมันเหรอ
ข้ายอมแล้ว
หนีหายตัวหายตัวหยุดนิ่งๆอย่าเพิ่งหนีหยุด โอ้หาย
ไม่ไปไหนวะ เว้ย
เอ้ย